สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ หน้าธนาคารกรุงไทยครับ สาขา บิ๊กซีศรีสะเกษพี่น้อง อ่ะ กาว่าจะมาลงทะเบียนแล้วครับผม มายืนยันตัวตนนั่นแหละ มาฮอดกับ คน อะญะพี่น้องเลยบางทีละคุณ พี่น้องเฮามาเข้าคิว สามร้อยกว่าแล้วครับผมเนี่ยอยู่หน้าธนาคารนะครับ วันหนึ่งผม เดินทางมาจาก กรุงไทยสาขาศรีสะเกษมาสาขาใหญ่เลยครับผมอยู่ใน แถวสุนเฮงครับ ตอนนั้นน่ะเต็ม เขารับแค่สองร้อยคนครับเต็มนะครับผม ก็เลยมาเบิ่งที่บิ๊กซีอ่าศรีสะเกษครับ ตอนนี้คนอาญะพี่น้องมึงจะละคุณ คนเต็มครับผมเนี่ย หน้า ธนาคารกรุงไทยนะครับ เยอะมากครับผม หมดสิทธิ์เลยพี่น้องเมื่อนี้อ่ะ ไปสามมองแล้วครับราศีก็เต็ม อ่าที่ในตัวเมืองศรีสะเกษก็เต็ม ที่ศาลากลางก็เต็ม แล้วก็มาบิ๊กซีอีกก็ เต็มเหมือนกันครับผมอ่า วันนี้ หมดสิทธิ์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ